สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งาน ClassPoint ด้วยกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้จะเป็นการสร้างข้อคำถามนะครับ ในรูปแบบที่เป็น Fill in the Blank นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับข้อคำถามในรูปแบบที่เป็น Fill in the Blank นะครับ เป็นการเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ มีวิธีการจัดการยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ เราทำการเตรียมนะครับทำการเตรียมข้อคำถามไว้นะครับ เตรียมข้อคำถามไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในข้อคำถามนะครับ เราก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้กับผู้ตอบนะครับ ให้เขาตอบลงมานะครับ ซึ่งในช่องว่างนี้นะครับ เราอาจจะทำเราอาจจะทำตัวเลือกไว้นะครับ อย่างเช่น ตัวเลือก A นะครับ ตัวเลือก B boy นะครับ ตัวเลือก C cat ตัวเลือก D dog แบบนี้นะครับ หรือบางทีเราอาจจะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ แล้วแต่กิจกรรมแล้วแต่เทคนิคของคุณครูจะออกแบบนะครับ ในตัวอย่างผมก็เรียงลงมาเลยนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องของ A เนี่ยนะครับ ช่องของ B ช่องของ C ช่องของ D dog นะครับ ก็ให้ตอบลงมาให้ถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราทำการเตรียมนะครับ เราทำการเตรียมข้อคำถามนะครับ เว้นช่องว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มสร้างข้อคำถามกัน โดยการเลือกที่ fill in the blank นะครับ คลิกขึ้นมาเลยนะครับ fill in the blank ก็จะมีปุ่มตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดค่านะครับ เป็นการกำหนดค่าของ fill in the blank นะครับ มาดูกันว่าสามารถจัดการได้อย่างไรนะครับอ่ะมาดูครับตัวแรกครับจำนวนนะครับจำนวน blank นะครับ ก็คือจำนวนของคำตอบมีกี่จำนวนนะครับ ในระบบอนุญาตให้เลือกได้ถึง ห้าจำนวนนะครับ ในตัวอย่างผมมี หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ ผมก็เลือกเป็น สี่ ข้อนะครับ มี สี่ มี สี่ blank นะครับ แล้วก็มีคำตอบด้วยนะนะครับนี่ช่องนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับ blank one นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ blank one นะครับ เราก็ใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะครับแบบนี้นะครับ blank two นะครับ ในคำตอบเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมี เป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเป็นเคสนะเป็นเคสเป็นเคสเป็นคำตอบ หลายๆตัวได้ยกตัวอย่างเช่น ภาษาไทยเนี่ยนะครับบางทีมันสะกด ออกเสียง ไม่เหมือนกันใช้วรรณยุกต์ต่างกันอะไรก็อนุโลมให้ได้นะครับอย่างเช่นคำว่าแหล่เนี่ยนะครับบางคนอาจจะพิมพ์มาแหล่แบบตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมก็อนุญาตให้ถูกต้องเหมือนกันแบบนี้นะครับ คือ field หนึ่งเนี่ยสามารถพิมพ์ แหล่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแหล่แบบนี้ก็ได้นะครับในกรณีที่มัน มันมีหลายคำตอบนะครับ ต่อมาเป็นช่องที่สองนะครับก็พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะครับช่องที่สามนะครับ ก็พิมพ์คำตอบลงไปนะครับ ช่องที่สี่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราพิมพ์ผิดนะครับนี่อย่างเช่นเราพิมพ์ผิด เห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะปิดนะครับหรือว่าลบทิ้งนะครับลบคำตอบทิ้งได้แบบนี้นั่นเอง นะครับ ก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับว่าช่องที่หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องอะไรสอง สาม สี่ นะครับเช่นเคยครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปิดชื่อนะครับปิดชื่อของผู้ตอบได้เช่นกัน นะครับ และก็สุดท้ายนะครับ Play Option เหมือนกันกับทุกรูปแบบนะครับตัวแรกก็คือเล่นกิจกรรมนี้ตอนที่เปิดสไลด์ขึ้นมาเลยนะครับตัวที่สองทำการปิด Windows Activity ลงไปนะครับและตัวสุดท้ายก็คือเป็นการกำหนดเวลาในการเล่นนั่นเองนะครับผมก็ยังไม่เลือกอะไรนะครับ ผมก็กำหนดแค่นี้เลยนะครับจำนวนสี่คำตอบมีคำตอบที่ถูกต้องดังต่อไปนี้หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับ โอเคเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับเราก็ เริ่มเล่นนะครับ คลิกที่ปุ่มสไลด์โชว์ โอเคครับเมื่อพร้อมที่จะเล่นกิจกรรมก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Fill in the Blank นะครับทีนี้ฝั่งของผู้ใช้งานนะครับก็จะทำการตอบเข้ามานะครับ โอเคครับตอนนี้ผู้ใช้งานนะครับผู้เรียนผู้เล่นก็ตอบคำถามเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะปรากฏดังต่อไปนี้นะครับเห็นไหมครับเราทำการเปิดชื่อนะครับเปิดชื่อของผู้ตอบก็จะปรากฏชื่อแบบนี้นะครับ blank นะครับแต่ละช่องก็จะมีคำตอบเข้ามานะครับเมื่อครบกำหนดเวลานะครับ เราก็ทำการปิดรับคำตอบนะครับหลังจากที่ปิดรับคำตอบนะครับ เราก็จะเห็นว่าคำถามไหนที่ถูกต้องนะครับคำตอบไหนที่ถูกต้องก็จะเป็นสีเขียว คำตอบไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับในช่องของ show correct answer นะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า คำตอบที่ถูกต้องนะจะต้องเป็นคำนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็มีผู้ตอบเข้ามาถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรก็สามารถที่จะวิเคราะห์ สามารถที่จะมาตรวจสอบดูได้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ปิด Windows Activity ลงไปได้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือเป็นข้อคำถามนะครับ ในรูปแบบที่เป็น Fill in the blank เป็นการเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอตอนต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ การสร้างข้อคำถามในรูปแบบที่เป็น Audio นะครับ เป็นการส่งเสียงขึ้นมานะครับ บันทึกเสียงส่งขึ้นมา จะเป็นยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ